การ์ด power ใหม่มาแล้ว คุ้มไหมถ้าเราจะเปิด ตู้รอบนี้จะมี Sei in Sky กับ King Halo แต่เราจะมาพูดถึง King Halo กันก่อนนะครับ เพราะช่วงนี้หลายคนกำลังหาการ์ด power ใช้กัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบนี้มีอะไรดี อย่างแรกการ์ดใบนี้มาพร้อมกับค่าโอกาสออกตามท้ายการ์ดให้มา 35 สูงสุดที่ 50 ที่ปลด 3 นะครับ แต่ด้วย Unique Effect จะบวก 20 Friendship Gauge ให้มา 15 สูงสุดที่ 20 ที่ปลด 3 มาพร้อมกับ Friendship Bonus 25%สูงสุดที่ 30%ที่ปลด 4 Unique Effect จะบวกอีก 10%นะครับในส่วนของ Friendship Bonus ถือว่าเป็นค่าที่สูงมากเลยครับ 3 ค่านี้ Hit Level ระดับ 2 มาพร้อมกับค่าโอกาสเกิดฮิตอีก 40%สูงสุด 50%ที่ปลด 4 ถ้าปลด 3 เราจะได้ power ตอนเริ่มเล่นอีก 15 นะครับ แล้วก็ถ้าปลด 4 จะได้เป็น 30 แทน ในส่วนของสกิล เราจะได้สกิล passive เพิ่ม speed เมื่ออยู่เกรด 6-8 เพิ่ม power เมื่อสนามสภาพดี และเพิ่มกันในวันที่มีเมฆมาก มีสกิลฟื้นฟู stamina ตอนเข้าโค้ง มีสกิลเพิ่ม stamina และความเร็วเมื่ออยู่ในกลุ่มช่วงหลังในช่วงกลางของการแข่ง สกิลเพิ่มความเร็วและอัตราเร่งช่วงท้ายเกม และเพิ่มความเร็วในช่วงสุดท้าย เป็นชุดสกิลเดียวกับของ King Halo Speed เลยครับ แต่มีสกิลทองอัปเกรดเพิ่มมาให้ 1 อัน อีเวนต์ โดยอีเวนต์ต่อเนื่องของการ์ดใบนี้นะครับ 2 อันแรกเราจะมีให้เลือกอยู่ ให้กดบนไปเลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นสุ่ม ซึ่งถ้าดวงดีจะได้สกิลอัพทองมา ถ้าไม่ก็อดนะครับสกิลทองตัวนี้ และอีเวนต์แบบสุ่มที่มีชื่อว่า You May Socialize with Me ถ้าเราตอบข้อบนเราจะเสีย Energy 20 แต่ได้ Speed Power อย่างละ 10 และ Wit มาอีก 5 ครับ จากทั้งหมดนี้บอกได้เลยครับว่าปลดศูนย์คือเล่นได้ดีแล้ว จุดคุ้มอยู่ที่ปลด 3 เป็นการ์ดที่มีจุดเด่นตรงทำ status power สูงๆส่วนของสกิลกับอีเวนต์แทบเหมือนกับการ์ด King Halo Speed เลยครับ ถ้าใครใช้ใบนั้นเล่นอยู่ก็จะใช้ใบนี้เล่นไม่ได้ และถ้าใครมี e c o n d o Plaza Power ก็ใช้ใบนั้นก็ได้ครับ เอฟเฟกต์เหมือนกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอให้สนุกกับเกม Uma Musume กันนะครับ สวัสดีครับ